สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 9 กันยายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ มีข่าววงในนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลเริ่มมีการวางแผนแล้วนะครับในการขายซาลาห์ในอนาคตเพื่อสร้างทีมใหม่นะครับรวมไปถึงฟานไดค์นะครับแบนเพิ่มมีการ confirm จาก FA แล้วก็เอ็นโดกินนอนเป็นฟุตบอลนะครับทั้งหมดนี้แล้วก็เรื่องราวอื่นๆติดตามในข่าววันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่พื้น SPC Smart Mat นะครับ มีขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับรับประกันคุณภาพ 15 ปีสนใจหาซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยก็ไปกันที่เรื่องราวของฟานไดค์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับหลังจากปล่อยให้เราสงสัยมาหลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันว่าเอ๊ะ ก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อหาแล้วก็ให้ฟานไดค์ตอบรับแต่ว่ามันก็เงียบไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวสรุปจะแบนเพิ่มอีกนัดหนึ่งไหมนะซึ่งเราก็คาดกันก่อนหน้านี้แหละว่าจะต้องมีการแบนเพิ่มอีกหนึ่งนัดซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะทางด้าน FA นะครับมีการ confirm นะครับว่า ลงโทษฟานไดค์ครับ แบนเพิ่มอีก1เกมนะครับก็คือโดนแบนไปแล้วนะในเกมกับแอสตันวิลล่า แบนเพิ่มอีก1เกมก็คือเกมกับวูฟแฮมตันหลังจากกลับไปทีมชาติเนี่ยก็จะโดนเพิ่มอีก1เกมด้วยและนอกเหนือจากการแบนแล้วโดนปรับเงินด้วยครับอีก 100,000 ปอนด์ครับ ปรับเงินอีก 100,000 ปอนด์ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มาจากข้อหาที่เขาเคยตั้งไว้แหละครับทาง FA นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้คำหยาบใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมใส่ผู้ตัดสินจอห์นบุ๊กในเกมนั้น ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดครับเราก็คิดว่าไม่น่ารอดน่าจะโดนนะครับฟานไดค์ ซึ่งหลังจากมีการ confirm เรื่องนี้จากทาง FA นะครับฟานไดค์ครับได้มีการออกแถลงนะก็เขียนใน IG Story ของตัวเองเนี่ยภาพนี้คือจาก IG Story นะลองไปดูใน Instagram ของทางฟานไดค์ได้นะครับ ในเนื้อหาที่ฟานไดค์เขียนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับนะบอกว่า หลังจากการแถลงของ FA ผมอยากชี้แจงให้เคลียร์ว่าผมได้ยอมรับบทลงโทษยอมรับความผิดยอมรับบทลงโทษเนี่ยจากคณะกรรมการผู้ตัดสินแล้ว นี่คือใบแดงแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูล นะฮะย้ำว่าในลิเวอร์พูล career ก็คือตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลเป็นใบแดงแรก ซึ่งผมปล่อยให้ความคับข้องใจของผมมันอยู่เหนือเหตุผลนะครับในช่วงเวลาที่มันตึงเครียดและก็เดือดดาลนะฮะ หลังจบแมตช์จริงๆผมได้เข้าไปขอโทษผู้ตัดสินแล้วเป็นการส่วนตัวนะทันทีเลย แต่ถึงตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อและผมจะทำการสนับสนุนทีมให้มากที่สุด นะครับนี่คือสิ่งที่ พี่ไดของเราบอกนะฮะ ก็ตัวฟานไดเองก็ยอมรับแหละว่าตอนนั้นก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลไปหน่อยนะก็คือเหมือนยอมรับแหละว่าจริงๆแล้วมันก็แดงเป็นการเข้าฟาวล์ตัวสุดท้าย นะครับแต่ว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันแดงมันแบนไปแล้วแต่อันเนี้ยที่โดนคือการใช้คำพูดไม่เหมาะสมนะไอ้ที่แบนเพิ่มนะให้เราแยกออกจาก2ส่วนส่วนที่รับโทษรับไปแล้วแต่ส่วนอันนี้เป็นส่วนที่ต้องรับโทษเพิ่มนะครับทว่าผมก็เข้าใจแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ก็บอกว่า แต่กรรมการมันก็แบบเนี้ย นะที่นักเตะทำผิดนักเตะใช้คำพูดอะไรเงี้ยอ่ะขอโทษก็ไม่หาย ขอโทษก็ไม่หายไง สุดท้ายคุณก็ลงโทษแบนคุณก็ลงโทษนักเตะแต่ทีกรรมการทำอะไรผิดขอโทษตัดสินผิดขอโทษหายไปหายต่อมหรืออย่างตอนที่ พอเทนี่ศอกใส่ล็อบโบเนี่ย ก็ขอโทษบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ คุณบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วคุณก็จบเลย มันเป็นซะอย่างนั้นแหละครับ ผมก็เข้าใจว่าที่ว่าแฟนบอลก็มองว่าเนี่ยตั้งแง่กับกรรมการแฟนบอลทุกทีมเลยนะจริงๆไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทุกทีมก็โดนสิ่งเหล่านี้จาก FA กันหมดนะผมไม่อยากจะให้แบบเพื่อนๆพูดว่าเฮ้ยเกิดขึ้นกับเฉพาะลิเวอร์พูลทีมเดียวทุกทีมมันมีการตัดสินที่บ้าๆบอๆแบบนี้ มีการคือเอาง่ายๆเขาปกป้องกันเองมากๆครับผู้ตัดสินครับ เขาไม่ได้เข้าข้างทีมใดหรอกครับแต่เขาแค่ตัดสินพลาดบ่อย หรือพูดง่ายๆว่ามาตรฐานต่ำนะครับก็พูดแค่มันก็แค่นั้นแหละครับ ส่วนตอนนี้เราก็ต้องทำใจแล้วครับว่า ถ้าโกนาเต้ฟิตไม่ทันตอนนี้ต้องรอดูโอเคโกนาเต้อาจจะฟิตทันก็ได้แต่ถ้าฟิตไม่ทัน ก็ต้องหวังพึ่งท่านมหาเทพโจอี้กับโจแอลกันต่อนะครับครอปเรียก โจโกเมสว่าโจอี้ไงโจอี้โกเมสนะฮะกับทางโจแอลมาติปนะคู่นี้ ก็ต้องช่วยงานกันต่อนะฮะ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของคอสตาซิมิกากันแล้วกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาใหม่นะครับยืนยันจากนักข่าวสายหงส์อย่างเจมส์เพียสนะครับก็เชื่อถือได้นะครับกับข่าวที่มันมาจากวงในของลิเวอร์พูลเขาบอกว่าคอสตาซิมิกานะครับเตรียมนะฮะ เตรียมจ่อที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากในเบื้องหลังเนี่ยก็เหมือนกับพูดคุยเรื่องสัญญาคืบหน้าไปมากๆนะครับสัญญาฉบับใหม่ที่จะเซ็นกับลิเวอร์พูลสำหรับซิมิกาเนี่ย ของเดิมจะหมดลงในปี 2025 ของใหม่จะเซ็นเพิ่มจากของเดิมไปอีก2ปี ก็คือจะไปหมด 2027 นู่นนะครับเพื่อนๆนี่ให้ดูคำว่า 2027 เป็นหลักนะครับกับสัญญาใหม่ แน่นอนว่าปีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนี้มาเจ้าตัวก็เพิ่งได้ลงเล่นสำรองไปเกมเดียวมีถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองแวบๆนะครับ แม้ว่าโอกาสลงเล่นแล้วก็ดูเหมือนว่าการปรับตัวเข้ากับระบบใหม่ของเจอร์เก้นคล็อปที่เล่น back inward เล่นอะไรก็ตามเนี่ยเจ้าตัวอาจจะยังแบบดูเหมือนปรับตัวยังไม่ได้แบบ 100% ก็ตามแต่คล็อป ยังมองนักเตะคนนี้ว่ามีคุณค่ากับทีมเป็น backup ล็อบโบได้ และคล็อป เป็นคนที่คือเพื่อนๆทุกคนต้องทำความเข้าใจนะการที่ลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาใครออกไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทีมงานซื้อขายผอ.กีฬาเป็นคนตัดสินใจอย่างเดียวนะทุกอย่างต้องผ่านเจอร์เก้นคล็อปดังนั้น อันนี้คล็อปเป็นคน request เองนะครับเป็นคน request แล้วก็เป็นคนอนุมัติเองเอาง่ายๆนะครับว่าต้องการต่อสัญญานักเตะออกไป ขณะที่ตัวนักเตะเองก็ happy ดีแม้ว่าช่วงนี้โอกาสจะลงเล่นน้อยแต่เดี๋ยวหลังจากนี้มันก็มีโปรแกรมเพียบอ่ะเดี๋ยวก็จะคงจะมี rotation มีสลับลงเล่นเจ้าตัวก็คงรับบทบาทที่เป็นตัวสำรองได้อ่ะคือเขาไม่บ่นนะครับ หายากนะคนที่เขาจะยอมเป็นสำรองโดยที่ไม่บ่นได้ บางคนอาจจะบอกว่าขายทิ้งไม่เหอะไม่เข้าระบบแต่แบบเฮ้ยนักเตะที่แบบเขาจะยอมมานั่งสำรองอ่ะมันมีไม่มากเหมือนกันนะซึ่งซิมิการ์ดเขา happy ครับเจมส์เพียร์เขียนเลยว่านี่ตอนสุดท้ายคือตัวซิมิการ์ด happy กับการใช้ชีวิต ในเมืองลิเวอร์พูลปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้หมดแล้วนะครับทำให้การเจรจาสัญญามันง่ายดายมากๆนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆก็เดี๋ยวรอครับเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการ ต่อสัญญาออกไปนะครับตกลงกันได้ในเบื้องหลัง ทีนี้มากันที่เรื่องที่เป็นพาดหัวหลักของวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นบทความนะครับบทความแล้วก็ข้อมูลจากคริสบัตคอมนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งนะครับของเว็บไซต์ The Telegraph นะฮะนี่เลย นะครับ โดยคริสบัตคอมนะครับก็เขียนเกี่ยวกับว่าแน่นอนลิเวอร์พูลสามารถเก็บโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไว้ได้ในซัมเมอร์นี้ไม่ขายให้กับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ตลาดซาอุปิดไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่า they must have contingency อารมณ์ประมาณว่า for the next summer นะอารมณ์ประมาณว่าในซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลต้อง มีแผนฉุกเฉินรองรับไว้เลยแล้วซึ่งลิเวอร์พูลน่าจะมีแล้วล่ะนั่นก็คือการที่คิดไว้เลยว่าถ้าซาอุมา ในซัมเมอร์หน้า จะขาย และนำเงินไปสร้างทีมอย่างไรไหม หรือถ้าไม่มาจริงๆซาอุหายต่อมไปเลยก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ตามตัวนักเตะก็เหลือสัญญาแค่2ปีอ่ะไม่ว่า2024เขาซาอุจะมาซื้อไหม2025คุณก็ต้องหาตัวแทนอยู่ดีเพราะซาร่าอายุก็จะมากขึ้นและสัญญาก็อาจจะหมดด้วย นะครับผมจะไล่เรียงดังต่อไปนี้เลยนะครับ ในคอลัมน์เนี่ย เขาก็บอกนะว่าเขียนเหมือนที่เดวิดลินเขียนเมื่อวานนี้เลยอันนึงก็คือบอกว่าลิเวอร์พูล พยายามรักษาซาร่าแบบสุดตัวในซัมเมอร์นี้เพราะว่ามองแล้วว่าเงินที่ได้ไม่คุ้มเสียกับระยะยาวถ้าเกิดขายซาร่าโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกอาจจะหลุดอีกปีนึงและจะสูญเสียเงินในระยะยาวมากกว่า จากสถิติที่ผ่านมานะครับคริสบาร์คอมก็บอกว่าให้เราลองย้อนดูนะ มันจะมีปีที่เรารั้งตัวหลักได้ สมมุติว่ามีใครยื่นเข้ามาที่เป็นตัวหลักตัวที่มูลค่าสูงของเรานะ แล้วรั้งได้ปีนี้แล้วปีถัดไปเราจะเสียเขาก็ย้อนให้ดูอ่ะ จำกันได้ไหมไล่ตั้งแต่หลุยส์ซัวเรส 2013 อาร์เซนอลยื่นเข้ามา ลิเวอร์พูลไม่ขาย จากนั้น 2014 โอ้โห 2013 ก็ระเบิดฟอร์มนะพอไปถึง 2014 ซัมเมอร์ ขายให้กับบาร์ซ่าเพราะรั้งไม่ได้จริงๆแล้วก็บาร์ซ่ายื่นมา75ล้านปอนด์จำได้เนาะแต่ตอนนั้นเงินถูกนำไปละเลงแบบไม่ดี นำไปละเลงซื้อบาโลเตลลี่ซื้อลิกกี้แลมเบิร์ตซึ่ง โคตรแย่กองหน้า3ตัวร้อยจำได้ไหมโอ้โห แบบยิงกันแทบไม่ได้เลยนะฮะแก๊งนี้นะครับ ต่อมานะครับคูตินโญ่ในปี 2017 ซัมเมอร์ 2017 บาร์ซ่าติดต่อมาลิเวอร์พูลไม่ขาย นะครับแต่มาขายในมกราคม 2018 คือสามารถปัดได้1ตลาดแต่ตลาดถัดไปก็มีโอกาสเสียอยู่ดีบาร์ซ่ากลับมาพร้อมกับเงินรวม add-on รวม option เป็น142ล้านปอนด์ เอาเงินไปซื้อ แต่ว่าครั้งที่ขายคูตินโญ่เห็นไหมตั้งแต่ขายโซเลสแล้วก็นำเงินมาใช้จริงๆคือ FSG เป็นทีมที่ถ้าขายเป็นนโยบายของ FSG นะถ้าขายนักเตะจะเอาเงินมาใช้จริงๆแต่ว่าเนี่ย การนำมาใช้แบบถูกต้องกับผิดมันก็แตกต่างกันไปในยุคหลังอ่ะการขายคูตี้เอาเงินมาซื้อใคร เอาเงินมาซื้อพี่ไดเอาเงินมาซื้ออาริซงเบเกอร์จนเราประสบความสำเร็จกวาดแชมป์ทุกรายการหลังจากนั้นเป็นต้นมาใช่ไหมฮะ นั่นคือสิ่งที่ ทางคริสบัสคอมก็พยายามแจ้งให้เห็นว่าเนี่ย พอยต์สำคัญคือลิเวอร์พูลขายแน่ถ้าเกิดได้มูลค่าที่มันโอเคในอนาคตนะถ้าหาตัวแทนได้สามารถนำเงินไปจับจ่ายใช้สอยได้แบบเหมาะสมเนี่ยพวกเขาขายแน่ดังนั้นมันเหมือนรอบนี้ล่ะ กับโมซาลาห์เราปัดได้2023ใครจะไปรู้2024เราอาจจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในการเสียซาลาห์แบบนั้นก็ได้ ถ้าเกิดเงินมาในระดับ150ล้าน นะครับ กับนักเตะอายุ32ปีในปีหน้า2024เนี่ยซาลาห์จะอายุ32ปีสัญญาเหลือปีเดียวแล้วถ้าเงินกับเงินมียื่นเข้ามาสัก150ล้าน มันก็น่าคว้าเอาไว้เขาบอกว่าลิเวอร์พูล น่าจะรับข้อเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ระยะยาวนำเงินไปเสริมทัพสร้างทีมแบบเนี้ยซื้อตัวให้ถูกต้องแบบเหมือนพวกฟานไดอาริซงแบบเนี้ยก็จะสามารถสร้างทีมใหม่แล้วก็ลุ้นประสบความสำเร็จได้นี่คือแบบมันก็เป็นสิ่งที่เราทีมงานก็มองไว้แล้ว นอกจากนี้ทีมงานยังมองไว้ด้วยครับว่า แบบเก่งไว้แล้วอ่ะ เก่งคาดเดาล่วงหน้าไปแล้วว่าเดี๋ยวซาอุมันจะต้องกลับมาแน่ๆนะครับณเบื้องต้นครับทางคริสวัตคอมก็บอกว่าทีมงานลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มนะครับ ต้องแหละเขาใช้คำว่าต้องเลยแหละต้องเริ่มทำการประเมินตัวแทนซาร่าไว้แต่เนิ่นๆแล้วไม่ว่าจะหามาแทนในปี 2024 ซึ่งไม่รู้ว่าซาอุจะกลับมาไหมก็ตาม หรือถ้าสมมติซาอุหายไปเลยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้น 2025 ถ้าหมดสัญญายังไงก็ต้องหาตัวแทนอยู่ดีซึ่งตอนนี้ ทีมงานลิเวอร์พูลต้องสอดส่องปีกขวารอไว้ได้เลย นะครับ ซึ่งมีอีกเรื่องนึงคริสบัตคอมก็ชมซาร่า นะเหมือนกับที่เดวิดลินก็ชมที่ผมรายงานมาวัน2วันแล้วว่าชมซาร่าว่าเป็นมืออาชีพมากๆในระหว่างที่มีข่าวการย้ายทีมซาร่าไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆที่ไม่เป็นความมืออาชีพไม่ขึ้นบัญชีย้ายไม่อะไรใดๆทั้งนั้นแบบซ้อมขมักเขม้นเล่นก็อย่างเต็มที่ตลอด ต่างจากตอนคูตินโญ่ที่อาจจะมี อ้างเจ็บหลัง งอแงเจ็บหลังหรือจะเป็นซัวเรสก็มีงอแงบ้างแล้วถูกจับไปซ้อมกับทีมสำรองก่อนย้าย เห็นไหมครับก็จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น นะฮะ โอเคทีนี้ครับยังมีเรื่องราวของดาร์วินนูนเยสนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหดีวันดีคืนแล้วก็ทั้งกับทีมชาติกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับทีมชาติเขาได้รับการเรียนรู้อะไรต่างๆนานามากมายจากมาเซโล เบียซ่านะครับแต่ว่าแน่นอนสิ่งหนึ่งที่เราได้รู้แน่ๆนะครับนั่นก็คือรถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับดีแน่นอนนะครับกับ MPV สุดคุ้มค่าราคาเริ่มต้น 6.99 แสนบาทตอกย้ำนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเลือกผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทนะครับลองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่โชว์รูมทั่วประเทศอย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับฝาก Suzuki เอาไว้ด้วย อันนี้ครับ มีเกล็กอีเวนนะครับแล้วก็ฟิลเฮแล้วก็รวมไปถึงทีมงานสตาฟนักข่าวของทาง Athletic UK อีกหลายๆท่านเลยนะ ก็เขียนข้อมูลรวมกันเกี่ยวกับเรื่องราวของดาร์วินนูนเยสกับ ความกับการเรียนรู้พัฒนาในทีมชาติ อุรุกวัยนะฮะ อย่างที่ทราบกันครับตอนนี้อุรุกวัยครับเปลี่ยนกุนซือเนาะ ยุคใหม่และก้าวเข้าสู่ยุคใหม่เปลี่ยนกุนซือมาเป็นมาเซโล บิเอลซา เป็นปรมาจารย์กุนซือคนหนึ่งเลยนะฮะ ซึ่งกับยุคใหม่นี้ ตอนนี้นะฮะ เหมือนกับว่าทาง อุรุกวัยเนี่ยเขา ไม่ใช้พวกขึ้นลูกเก่าแล้ว ขึ้นลูกเก่าตัวเก่าอย่างซัวเรสอย่างคาวานี่เขาไม่ใช้แล้วตอนนี้เขาวางเลยว่าดาร์วินนูเยสคือกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมดังนั้นมาเซโล บิเอลซาก็เลยต้องพยายามติวเข้ม ให้นูเยสก้าวขึ้นมาเป็นแบบความหวังเบอร์หนึ่งในแดนหน้าของทีมให้ได้ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่บิเอลซาเข้ามาคุมทีมได้มีการแบบเวลามีเวลาว่างนะแม้กระทั่ง ต่อให้ตอนที่นูเยสจะพักร้อนอยู่หรือนูเยสจะโดยเฉพาะยิ่งอยู่กับลิเวอร์พูลเขาก็มีวิดีโอคอลคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน Zoom อยู่เสมอคุยกันถึงเรื่องว่าตรงจุดนี้จุดนั้นเนี่ยผมวิเคราะห์วิดีโอการเล่นของคุณแล้วนะนูเยสนะเองฟังป๋านะเองต้องพัฒนาตรงนี้ตรงนี้ลายการวิ่งนะเองอย่าไปวิ่งด้านหน้ากองหน้าเองวิ่งตัดหลังเองมีจุดเด่นแบบนี้เองวิ่งตัดหลังแล้วเองจะชนะกองหน้าซึ่งหลังจากนั้นนายนูนเยสเล่าให้ฟังเองด้วยนะว่าหลังจากนั้นผมก็ชนะกองหลังอยู่เรื่อยๆ ผมต้องใช้การวิ่งตัดหลังเป็นจุดเด่นของผมนะฮะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น กับระบบใหม่ ของบิเอลซ่าซึ่งในทีมชาติเนี่ย กับพิมพ์เขียวของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่น 4-1-4-1 หรือไม่ก็ 4-3-3 มันก็จะเป็นระบบที่คลับคล้ายคลับคากันคือนูนเยสจะต้องเล่นเป็นตัวเป้าซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับลิเวอร์พูลนะ เนี่ยตรงนี้ก็ต้องแบบก็พยายามปรับให้นูนเยสเล่นเพราะว่าปกติเราดูทีมชาติอุรุกวัยกันมาหลายต่อหลายยุคเล่น 4-4-2 ตลอดเลยจะเป็นหน้าคู่ จะเป็นคาวานี่ซัวเรสใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแบบแผนการเล่นใหม่ซัวเรส ตรงนี้ก็ได้ประโยชน์อีก แล้วก็นูนเยสพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเคยมีบทสัมภาษณ์ของไมเคิลโอเว่นครับเนี่ยเพิ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยครับ Athletic UK เขาไปหามาเขาบอกว่าไมเคิลโอเว่นบอกว่าชอบการเล่นของนูนเยสมากๆเลยนะ เริ่มจะครบเครื่องขึ้นเรื่อยๆตอนนี้สิ่งที่ดีมากๆของนูนเยสคือการยิงวอลเล่ บอลเปิดเข้ามาแล้ววอลเล่เพื่อนนึกภาพออกปะ บอลยังลอยอยู่หรือกระดอนอยู่แล้วนูนเยสได้วอลเล่เนี่ยนูนเยสจะทำได้ดีมากๆจุดนี้วางเท้ายิงได้ดีแต่จุดที่นูนเยสต้องพัฒนาแล้วก็ให้คงเส้นคงวาขึ้น คือการที่ บอลอยู่กับพื้นอ่ะแล้วต้องซัดอ่ะ ซึ่งปีนี้เกมกับนิวคาสเซิลทำได้ดีเลยจำได้ไหม ในซีซั่นล่าสุดไอ้เมื่อ2นัดที่แล้วเนี่ยยิงใส่นิวคาสเซิลก็คือยิงบอลบนพื้นแล้ว เสียบมุมอ่ะ แบบเนี้ยอันเนี้ย นูนเยสต้องทำให้ได้สม่ำเสมอมากกว่าเดิมปีที่แล้วสถิติจากออปต้าบอกนะครับว่าดาร์วินนูนเยส เสียโอกาสทองไปถึง 20 ครั้งย้ำว่าโอกาสทองนะไม่ใช่โอกาสแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโอกาสยิงจากนอกกรอบโอกาสที่มันยากไงเขาเรียกโอกาสยากแต่โอกาสทองคือโอกาสที่มีลุ้นประตูจริงๆอ่ะ นูนเยสเนี่ยพลาดไปถึง20 ดอกด้วยกันนะครับดังนั้น นี่คือคำสอนจากทั้งเบียซ่าที่จะได้ประโยชน์แน่ๆแล้วก็ครอปก็จะช่วยให้เขาพัฒนาขึ้นด้วยนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่ผมว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ นะแล้วก็เมื่อเช้านี้ครับอุรุกวัยเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ นัดแรกเอาชนะชิลี 3-1 แม้ว่าดาร์วินนูนเยสจะไม่ได้มีชื่อบน scoreboard ไม่ได้ยิงประตูแต่ เขาเป็นผู้ assist ครับทำชิ่งให้กับนิโคลัสเดลาครูสนะครับเข้าไปยิงลูกหนึ่งด้วยลองไปหาไฮไลท์ดูกันได้แล้วก็ทีมชาติอุรุกวัยในยุคใหม่เนี่ย 4-3-3 โอ้โหแจ่มเลยเรียกได้ว่าเล่นเหนือกว่าชิลีเลยทั้งการครองบอล ก็เหนือกว่าเล็กน้อยแต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยโอ้โหสร้างโอกาสได้เยอะมากเรียกได้ว่า น่าสนใจเลยนะครับกับอุรุกวัยยุคใหม่ ที่สร้างขึ้นมานี้ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับวาตารุเอ็นโดนะครับที่ขึ้นบนพาดหัววันนี้เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เขาเป็นคนบ้าฟุตบอลกินนอนหายใจใช้ชีวิตอยู่กับฟุตบอลของเขาผมจะนำมาเล่าให้ฟังข้อมูลนี้มาจากส่วนหนึ่งมาจากเบนโบซักนะครับเป็นนักข่าวของเว็บไซต์ liverpool.com เว็บไซต์ลูกของ Echo นะแล้วก็เป็นนักข่าวสายบอล ลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็แกเป็นชาวฮังการีนะแกก็ชอบเอาแกเป็นคนชอบเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเบื้องหลังเบื้องลึก ประวัติอดีต side story เกี่ยวกับ นักเตะคนนั้นๆนักเตะในทีมเราอะไรแบบนี้ซึ่งในส่วนของเอ็นโดเนี่ยเขาบอกว่า ในยามเวลาว่าง เขาจะอัดคลิปลงวิดีโอ vlog เป็นวิดีโอ vlog เป็นเกี่ยวกับ เป็นชื่อรายการก่อนชื่อว่า Pick Up Match ก็คือจะนำแมตช์ที่เขาลงเล่นนำมาวิเคราะห์ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานา นี่คือเห็นไหมฮะแล้วผมจะเปิดเว็บไซต์ดูนี่ครับเป็นเว็บไซต์นี่ของเขาเลยเขาทำขึ้นมาแหละคงมีทีมงานด้วยแต่ว่าเขาเองก็จะแบบจบเดือนทีนึงเขาอาจจะทำสักเดือนละตอนคือเขาไม่ได้ว่าโอ้นั่งทำทุกวันไม่ใช่เดือนนึงเขาอาจจะทำตอนนึงนั่งอัดคลิป 20-30 นาทีอย่างอันเนี้ยแต่มันต้องเสียเงินสมัครสมาชิกด้วยนะ เนี่ย มันต้องสมัครแพ็กเกจของเขาก่อนนะของเว็บไซต์เขานะซึ่งผมไม่ได้สมัครนะแล้วผมก็แปลเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วอันนี้ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมถ้ากดแปลเป็นอังกฤษมันก็จะ เขาก็จะวิเคราะห์ถึง3เกมที่เขามีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลล่าสุดเนี้ยก่อนตั้งแต่ย้ายมา เขาก็วิเคราะห์ไปว่า นี่อันนี้หน้าปกนะหน้าปกก็เท่ๆนะ คือตัวเขาก็บอกนะครับว่า3แมตช์กับนิวคาสเซิลบอร์นมัธแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ย เป็นยังไงเนื้อหาในนั้นนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างพูดถึงบทบาทที่คล็อปบอกว่า เขา จะเหมาะสมกับบทบาทไหนในทีมลิเวอร์พูลทีมนี้ พูดถึงจุดที่เขา แล้วก็ทีมพัฒนาขึ้นหลังจากนัดแรกมาจนถึงตอนนี้พัฒนาในจุดไหนบ้างแล้วก็ยังมีจุดไหนที่ต้องเพิ่มเติมต่อไปพูดถึงผู้เล่นที่แบบเขาย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วเขาเห็นเขาบอกมี2คนที่เขาทึ่งมากว่าโอ้โหสุดยอด ในมุมของเขานะซึ่งเป็นใครไม่รู้มันอยู่ในนั้นนะผมก็ไม่ได้ไปฟังไงแล้วเขาน่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยใครจะไปฟังออกนะฮะแล้วก็ ทฤษฎีการเติบโตของเขาการเรียนรู้หาจุดอ่อนคู่แข่ง นี่คือความสนุกของการ เล่นฟุตบอลของเขา อันนี้คืออย่างแรกนะครับอย่างต่อมาข้อมูลเสริมจากเบนโบแซกบอกว่าเจ้าตัวเคยเขียนหนังสือด้วยครับหนังสือที่ชื่อว่า Duel การดวล เป็นการสอนการดวลให้กับแบบ น้องๆในทีมชาติญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เลย ผมว่าคนญี่ปุ่นมีแบบนี้เยอะมากๆนะที่แบบจริงจังทั้งในและนอกสนามแบบนี้ผมยกตัวอย่างมิโตมะ ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ได้แต่ก่อนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเรียนมหาลัยแล้วเขาทำวิจัยเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยง มิโตมะไม่แปลกเลยมิโตมะเลี้ยงบอลเก่งเพราะมิโตมะทำวิจัยปริญญาเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงโดยตรงเลยนึกว่าออกไหม เนี่ย นี่คือสิ่งที่มันดูแล้วอ่ะคนแบบนี้มันน่าจะช่วยทีมเราได้เยอะจริงๆแล้วก็ คนคนนี้มีหลักฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ลิเวอร์พูลเราเจอร์เก้นคล็อปเรา อยากได้วาตารุเอ็นโดจริงๆเป็นคน request จริงๆนะหลักฐานชิ้นนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2020 นะครับย้อนกลับไปตอนที่ลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องกับสตุตการ์ดตอนนั้นวาตารุเอ็นโดกำลัง peak ๆเลยวัย peak แบบ peak จริงๆอ่ะที่ทุกคนบอกว่านี่คือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในบุนเดสปีนั้นเลย 2020 2021 ช่วงเนี้ย นะครับ ตอนนั้นอุ่นเครื่องกันแล้วโอ้โหฟอร์มดีมากเล่นแบบในสนามจนแบบคล็อปเรียกมินามิโนะมาตอนนั้นมินามิโนะอยู่กับเราแล้วนะ 2020 ซัมเมอร์นั้นอ่ะเพราะว่ามินามิโนะมาตั้งแต่มกราคม 2020 แล้วถูกปะอ่ะคล็อปก็บอกมินามิโนะ เนี่ย ไอ้เจ้าเบอร์ 3 ของสตุตการ์ดเนี่ย ในญี่ปุ่นเหมือนเองเนี่ย มินามิโนะ คนเนี้ย โหเล่นดีว่ะอายุเท่าไหร่ไปถามเขาให้หน่อยสิซึ่งเอ็นโดก็เหมือนบอกกับพอมาถามปุ๊บเอ็นโดก็บอกมินามิโนะว่าเฮ้ยเอ็งบอกบอสเองนะว่าข้าอายุ23อ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะ26 27แล้วนะครับ <laughs> ตอนนั้น26 27แล้วไม่ใช่23แต่เหมือนแกล้งบอกเล่นมุกนะฮะ ซึ่ง จากวันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะตอนนั้น26มันก็เกินนโยบายแล้วล่ะแต่วันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่เราอาจจะมองหาตัวเลือกในตลาดแล้ว ไอ้พวกอายุน้อยมันไม่ตอบโจทย์มันไม่เหมาะสมอะไรก็ตามสุดท้ายคล็อปบอกเอางั้นฉันขอเลือกคนที่ฉันเคยชอบแล้วกัน นั่นคือวาตารุเอ็นโด3 ปีถัดมาจากวันนั้นครับ เอ็นโดได้มาสู่ทีมลิเวอร์พูลจริงๆนะฮะ นี่คือภาพจาก3 ปีก่อนที่ให้เห็นนะครับ นะนำมาฝากกันโรเมโอราเวียครับนักเตะที่ไม่ได้มาลิเวอร์พูลแล้วไปเชลซีนอกจากความฟิตไม่ถึงในช่วง2 สัปดาห์ก่อนอันนี้ย้ำนะที่เขาไม่ได้ลงเล่นเพราะว่าเขาไม่ฟิตนะแต่ล่าสุดการซ้อมกับเชลซีเจออาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีก เจ็บกล้ามเนื้อนะครับบริเวณ ข้อเท้าอีก ซึ่งก็จะทำให้ต้องพักเพิ่มไปอีกโอ้โหเรียกได้ว่าซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับสำหรับลาเวียกับเชลซีนะฮะ ขณะที่สถิตินี้ครับเป็นสีสันที่นำมาฝากกันไม่น่าเชื่อครับว่าโดมินิกโซบอสลากับอเล็กซิสแมคลิเตอร์ลงเล่นด้วยกันมา4เกมเนี่ย จำนวนนาทีรวมคือ672นาที มากกว่าอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนรองผอ.โรงพยาบาลแล้วก็นาบีเคต้าผอ.โรงพยาบาลของเราเมื่อซีซั่นที่แล้วที่เล่นรวมกันทั้งคู่เล่นรวมกันทั้งซีซั่นเลยนะ625เห็นตัวเลขไหมแต่ปีนี้ทั้ง โซบอสไลมากับแม็กอลิเตอร์มาแค่4นัดเล่นนาทีแซงไปแล้วอ่ะย้ำนะอันนี้คิดเป็นจำนวนนาทีนะโอ้โห นะครับ ส่วนมีหลุดเสื้อใหม่แบบว่ามันจะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันมีหลุดออกมาว่าคอนเซ็ปต์มาแบบนี้แบบนี้จากเว็บไซต์ Footy Headline ย้ำว่าอันนี้ยัง confirm ไม่ได้มันออกมาเร็วมาก โอ้โหผมว่าถ้ามันออกมาตามนี้นะนี่มันให้มา2อันนะครับ Footy Headline ถ้าเป็นชุดเยือนอันนี้ผมว่าสวยดีมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่คุณออกแบบให้มันดูแตกต่างให้มันดูสวยแต่อันเนี้ย มันก็สวยแหละแต่ผมว่ามันก็มีความซ้ำๆอ่ะมันมีความเอาแบบเอาเนี่ยจำปีที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไหม 2019-20 อ่ะ ผมว่ามันเหมือนเอาอันนั้นน่ะ ของ New Balance ของ New Balance อันนั้นน่ะมาปรับปรุงอ่ะมันเป็นเส้นๆเหมือนกันเลยเห็นไหมแต่เพิ่มเส้นตรงแขนอีกหน่อยแล้วก็เพิ่มขอบคอกับขอบขีบคอกับขีบแขนน่ะ แต่ว่ามันก็มีความคล้ายอ่ะเรียกได้ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างเยอะนะแต่ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยในตามมาตรฐานอยู่แล้วมันก็จะมีความคลาสสิกบางอย่าง อยู่นะฮะมันก็สวยอยู่แล้วล่ะแต่แค่ว่าบางที แหมมันก็นะบางทีแฟนบอลลิเวอร์พูลผมเข้าใจเขาก็อยากเห็นความ create ความสร้างสรรค์อะไรมากกว่านี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูผมย้ำว่าอันนี้ยังไม่ได้ 100% นะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับติดต่อโฆษณา ลงโฆษณาลงเป็นสปอนเซอร์ช่องโคแดกได้ตอนนี้ยังว่างนะครับสามารถติดต่อมาพูดคุยได้ยังว่างอีกหนึ่งช่องอีก1ตัว2ตัวเลยนะฮะมีแพ็กเกจนำมาพูดคุยกันได้นะครับ inbox มาที่เพจแล้วก็ IG ของโค้ชแอคกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ อีกพันกว่า sub ไม่เกินไม่ถึง 1,500 1,500 subscribe จะครบ 300,000 subscribe กด subscribe ให้หน่อยถ้าชื่นชอบกันข่าวในทุกๆวันที่นำมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ